สวัสดีค่ะ พบกันกับ channel ของพี่ปุ๊กเซอร์เจอรี่นะคะ channel นี้จะรวบรวมความรู้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี ไว้เพียงที่นี่ที่เดียวนั่นเองค่ะ หากคุณไม่อยากพลาดความรู้และเทคนิคใหม่ๆของการทำศัลยกรรมที่ประเทศเกาหลี อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามปุ๊กนะคะ ปุ๊กจะมีความรู้ดีๆนำส่งถึงมือคุณอย่างน้อยเดือนละ1ครั้งค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันก็คือ วิธีรับมือกับปัญหาร่องแก้มหรือร่องน้ำหมากนั่นเองนะคะ โดยปุ๊กจะสอดแทรกประสบการณ์ของปุ๊กที่สามารถเอาชนะร่องน้ำหมากส่วนตัวได้อย่างสำเร็จค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ ในที่นี้นะคะ พี่ปุ๊กขออนุญาตแบ่ง 3 สาเหตุหลักที่ทำให้เราเกิดร่องแก้มหรือร่องน้ำหมากนั่นเองนะคะ สาเหตุที่ 1 ก็คืออายุที่เพิ่มมากขึ้นของเรานั่นเองค่ะ เนื่องจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นนั้นจะทำให้คอลลาเจนอิลาสตินในชั้นผิวนั้นหายไป โดยเฉพาะหากอิลาสตินและคอลลาเจนนั้นหายไปจากผิวบริเวณช่วงนี้นะคะ ช่วงโหนกแก้มและหน้าแก้มของเราก็จะทำให้โหนกแก้มและหน้าแก้มของเรานั้นห้อยตกลงมาและกดให้ปัญหาร่องแก้มกับร่องน้ำหมากของเรานั้นเกิดเป็นร่องลึกได้นั่นเองนะคะ ส่วนสาเหตุที่2นะคะก็คือพฤติกรรมของเราที่เราดำเนินการในชีวิตปัจจุบันของเราอาทิเช่น พักผ่อนไม่เพียงพอดื่มน้ำน้อย ดูดบุหรี่เยอะ อันนี้ก็จะทำให้เราเกิดร่องแก้มหรือร่องริ้วรอยลึกบนใบหน้าได้อย่างง่ายค่ะ ก้าวเข้าสู่สาเหตุที่3นะคะของการเกิดปัญหาร่องแก้มลึก สาเหตุนี้จะมาจากโครงสร้างพื้นฐานใบหน้าที่มีมาตั้งแต่กำเนิดของเราค่ะ ซึ่งแบ่งเป็น2ลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกก็คือลักษณะของโครงสร้างใบหน้าที่มีกล้ามเนื้อยิ้มที่เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้จะสังเกตเห็นง่ายๆเลยว่า ถ้าเรามีลักษณะนี้นะคะ เวลาเรายิ้มหรือเวลาเราพูดเนี่ยก็จะเห็นเป็นร่องแก้มอย่างชัดเจนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นครอบครัวของพี่ปุ๊กค่ะ ครอบครัวพี่ปุ๊กประกอบด้วย3สาว 1 ก็คือหม่าม้า 2 ก็คือพี่สาวพี่ปุ๊ก 3 ก็คือตัวพี่ปุ๊กเอง ทั้ง3สาวนี้มีเครื่องหมายการค้าร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือร่องแก้มที่ลึกนั่นเองนะคะ โดยพี่ปุ๊กสังเกตว่าตัวเองมีร่องแก้มลึกตั้งแต่อายุก่อน 15 เวลาเรายิ้มหรือคุยกับเพื่อนเนี่ยคือร่องมาเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็พอตอน 18 เนี่ยเห็นชัดๆเลยว่าแม้กระทั่งไม่ยิ้มเนี่ยร่องมันก็มีค่ะ จึงทำให้พี่ปุ๊กค่อนข้างมีความกังวลกับร่องแก้มตั้งแต่เล็กนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาตรงนี้คล้ายคลึงกับของพี่ปุ๊กเนี่ยคุณจะมีร่องแก้มตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ไม่จำเป็นนะคะว่าร่องพวกนี้จะต้องเกิดสำหรับคนที่อายุเกิน 20 เท่านั้น มันขึ้นอยู่กับลักษณะตามธรรมชาติของเราด้วยค่ะ สำหรับโครงสร้างตามธรรมชาติของเรานะคะ ที่ทำให้เกิดร่องแก้มได้ง่ายนั้น ลักษณะที่2ก็คือสาเหตุมาจากกระดูกโครงสร้างใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ โดยกระดูกโครงสร้างของใบหน้านั้นจะมีบางลักษณะนะคะ ที่ทำให้เกิดร่องแก้มค่ะ ซึ่งถ้าเกิดปัญหานี้กับเราเนี่ย เราก็จะมีร่องแก้มตั้งแต่เด็กนะคะ โดยสาเหตุของร่องแก้มที่เกิดมาจาก กระดูกโครงหน้าเนี่ยจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเกิดแต่เกิดนะคะ อาจจะเกิดหลังจากการจัดฟันก็ได้ คุณเคยเห็นเพื่อนเราบางคนไหมคะว่าก่อนจัดฟันเขาไม่ค่อยมีร่องน้ำหมากนะ แต่พอหลังจากจัดฟันปุ๊บร่องเนี่ยมาเต็มเลยค่ะ อันนี้เนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากกระดูกฟันมีการเคลื่อนที่ แล้วทำให้เกิดร่องน้ำหมากได้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักทั้งหมดที่ทำให้เกิดร่องแก้มค่ะ เทคนิคในการจัดการรับมือกับปัญหาร่องแก้ม พี่ปุ๊กขออนุญาตนำเสนอเพียง 5 เทคนิคในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ได้รับผลลัพธ์อย่างชัดเจนค่ะ เทคนิคที่ 1 ก็คือการใช้เลเซอร์ ซึ่งเลเซอร์ที่จะแนะนำก็จะเป็นพวกตระกูลยกกระชับต่างๆ อย่างเช่น HIFU Ulthera Thermage เป็นต้นนะคะ ส่วนเทคนิคที่ 2 ก็คือการฉีดโบท็อกซ์ การฉีดโบท็อกซ์นั้น สารโบท็อกซ์เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ ทำให้กระชับผิวได้ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าจะนำมาใช้เพื่อที่จะทำให้ร่องแก้มของเราเนี่ยดูมีอาการดีขึ้น ดูมีอาการลึกน้อยลงเนี่ย พี่ปุ๊กแนะนำให้ใช้อย่างเบามือนะจ๊ะ จุ๊จุ๊เพราะว่าถ้าคุณฉีดเยอะมากเต็ม steam เนี่ยหน้าของคุณจะแข็งแล้วเคลื่อนไหวไม่ได้ คือหัวเราะไม่ได้เลยค่ะ พี่ปุ๊กมีช่วงหนึ่งที่ เคยฉีดโบท็อกเยอะเกินไปค่ะ ทุกคนจะบอกเลยว่าพี่ปุ๊ก ไม่ยิ้มไม่หัวเราะแล้วดูหน้าบึ้งตลอดเวลา อันนี้ระวังว่าจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ จึงควรใช้โบท็อก แต่น้อยมากๆค่ะ ถ้าเกิดจะใช้เพื่อปัญหาของร่องแก้มนะคะ แล้วก็เทคนิคที่ 3 ที่อยากจะฝากไว้วันนี้ก็คือ การใช้การร้อยไหมค่ะ โดยการร้อยไหมนั้นก็จะเป็นการร้อยเพื่อที่จะ lift up ผิวหนังส่วนนี้ ให้ผิวหนังส่วนนี้นั้นตึงขึ้นทำให้ร่องแก้มของเรานั้นดูมีความลึกน้อยลงนั่นเองนะคะ โดย 3 เทคนิคนี้เนี่ยจริงๆเราไม่ได้เป็นการเติมเต็มร่องแก้มโดยตรงค่ะ แต่แนะนำให้ใช้ 3 เทคนิคนี้เนี่ยประกอบกับเทคนิคที่ 4 กับที่ 5 นะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์นั้นสมบูรณ์ที่สุดค่ะ เทคนิคที่ 4 นะคะ คือการฉีดสารเติมเต็มบริเวณร่องแก้มของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแบ่งประเภทของสารเติมเต็มออกเป็น 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ 1 ก็คือฟิลเลอร์หรือที่เรียกว่าสารในกลุ่ม hyaluronic acid นั่นเองค่ะ ก็จะประกอบด้วยยี่ห้อที่ดังๆก็มี Restylane Juvederm เป็นต้นนะคะ แล้วก็ แบบที่2นะคะก็คือการใช้ฟิลเลอร์ที่ได้มาจากร่างกายของเรา นั่นก็คือใช้ไขมันนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนตัวพี่ปุ๊กเนี่ยเริ่มต้นจากการ ประมาณอายุ 22 พี่ปุ๊กฉีดฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane ค่ะ บริเวณร่องแก้ม จากนั้นเนี่ยฉีดทุกปีทุกปีจนถึงอายุ 28 นะคะ แล้วก็พออายุ 28 เนี่ยพี่ปุ๊กก็มีการแจ้งเกิดสู่การทำศัลยกรรมเกาหลี ก็จะใช้ไขมันในการเติมทั้งหน้า แล้วก็คุณหมอก็จะเติมบริเวณร่องแก้มให้กับพี่ปุ๊กด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยหลังจากอายุ 28 เนี่ยพี่ปุ๊กก็มีการ ดูแลผิวพรรณจนถึงอายุประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ 40 ปีนะคะ พี่ปุ๊กก็จะมีการทำโบท็อกซ์แล้วก็มี เลเซอร์ แล้วก็มีร้อยไหมอย่างสม่ำเสมอและประจำนะคะ จึงทำให้ปัญหาร่องแก้มปัจจุบันในวันนี้ของพี่ปุ๊กเนี่ยคลี่คลายได้แล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเมื่อเทียบกับตอนพี่ปุ๊กอายุประมาณ 20 กว่าปีเนี่ย คือจะเห็นเลยนะว่าพี่ปุ๊กมีร่องแก้มอย่างชัดเจน ซึ่งตอนนี้จะมีอาการที่ดีขึ้นจนถึงในระดับที่พี่ปุ๊กพอใจค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ ข้อสำคัญที่ปุ๊กอยากฝากไว้ด้วยหัวใจเลยนะคะ ว่าหากคุณต้องการฉีดสารเติมเต็มบริเวณร่องแก้มของคุณนะคะ คุณจะต้อง เลือกฟิลเลอร์ที่เป็นของแท้เท่านั้นนะคะ อย่าเห็นแก่ของถูกเป็นสำคัญนะคะ เพราะว่าการแก้เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากและลำบากมากค่ะ ส่วนประเด็นที่2นะคะที่อยากให้ระวังไว้ก็คือ คุณหมอค่ะ คุณจะต้องเลือกคุณหมอที่ดีในการฉีดร่องแก้มให้กับคุณ เลือกคุณหมอที่สามารถล็อกให้ฟิลเลอร์เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งร่องแก้มจริงๆ อย่าให้มันแพร่กระจายออกไปที่ส่วนอื่น หรือกะเลเวลของฟิลเลอร์ให้ดี ให้ฉีดอย่านูนจนเกินไป อย่าให้เสมอหน้าแก้มนะคะ เพราะว่าถ้าเสมอมานะคะ มันจะกลายเป็นแล้วแบบเหมือนเป็นแผ่นหมดเลย เนื่องจากตามลักษณะของโครงสร้างใบหน้าของมนุษย์เนี่ย ร่องแก้มจะต้องมีความเว้าลึกขึ้นไปนิดนึง แล้วก็นูนออกมาเป็นลูกส้มค่ะ ในตรงนี้พี่ปุ๊กฝากด้วยนะคะ เพื่อให้เรามีร่องแก้มที่สวยงามหลังจากการฉีดสารเติมเต็มแล้วนะคะ เทคนิคที่ 5 ของการแก้ไขปัญหาร่องแก้มลึก คือการเสริมด้วยซิลิโคนเพจรูปหัวใจนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นวัสดุจริงนะคะที่ใช้ในการเสริม จะเห็นว่ารูปหัวใจนั้นจะมีหลากหลายขนาดให้คุณหมอเลือกใช้ได้เหมาะสมสำหรับเราค่ะ เมื่อคุณหมอเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมแล้วคุณหมอก็จะทำการกรีดเปิดแผลจากด้านในปากซอกเหงือกด้านบนของเราทั้งสองฝั่งนะคะ ความยาวของแผลจะอยู่ที่ประมาณ 0.5 ถึง 1 เซนติเมตร จากนั้นก็จะเอาเจ้าซิลิโคนเพจที่น่ารัก 2 อันนี้นะคะ ใส่เข้าไป วางตำแหน่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเย็บปิดกลับนั่นเองนะคะ โดยวิธีนี้เนี่ยถือเป็นการผ่าตัดเล็กที่ใช้เวลาเพียงไม่เกิน 1 ชั่วโมง และใช้การวางยาชาเฉพาะที่ก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับคุณหมอเกาหลีบางท่านนะคะ อาจจะไม่ใช้เจ้าซิลิโคนเพจในการเสริมร่องแก้มก็ได้ค่ะ แต่อาจจะใช้เป็นกระดูกในร่างกายของเรา ก็จะเป็นกระดูกซี่โครงนะคะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยจะเหมาะสมสำหรับคนไข้ที่เสริมจมูกด้วยกระดูกซี่โครงอยู่แล้ว แล้วก็มีปัญหาเรื่องของร่องแก้มร่วมด้วย คุณหมอก็จะทำการ เจียเจ้ากระดูกซี่โครงออกมานะคะ แล้วก็ทำเป็นสามเหลี่ยม ใส่ไว้ตรงบริเวณร่องแก้มให้กับเราได้นั่นเองค่ะ สำหรับการจัดการรับมือกับปัญหาร่องแก้มนะคะ สิ่งสุดท้ายที่ปุ๊กอยากฝากไว้ในวันนี้นะคะ ก็คือ คุณควรจะต้องดูแลร่องแก้มของคุณอย่างทันท่วงทีนะคะ อย่าเก็บไว้นานนะคะ มองที่ตาพี่ปุ๊กนะคะ อย่าเก็บไว้นานเด็ดขาดนะ เพราะมันอาจจะกลายเป็นร่องลึกค่ะ และถ้าหากเป็นกลายเป็นร่องลึกเรื้อรังแล้วจะไม่มีโอกาสหายได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะใช้ 5 เทคนิคที่ปุ๊กบอกไปแล้วก็ตามค่ะ
สามารถติดตามความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเกาหลีได้ที่แฟนเพจและ YouTube Channel ของปุ๊กนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ